กองทุนการออมแห่งชาติเร่งดึงเด็กตั้งแต่ สิบห้า ปีออมเงินดันบรรจุหลักสูตรโรงเรียน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มอบนโยบายให้กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชเร่งขยายร่วมมือกับสถานศึกษา เพื่อดึงกลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษาเข้ามาออมเพิ่มขึ้น เนื่องจากปัจจุบันสัดส่วนการออมของเยาวชนมีน้อย อีกทั้งมีแนวโน้มสร้างหนี้สูงค่ะ กอชจึงเข้าไปส่งเสริมให้ความรู้ในโรงเรียนมหาวิทยาลัย เพื่อให้เริ่มออมได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี ขณะเดียวกันจะร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการผลักดันการจัดทำหลักสูตรการเรียนวิชาการออมขึ้นมาเป็นวิชาบังคับ เพื่อปลูกฝังให้เด็กมีวินัยในการใช้เงิน แล้วก็หันมาออมเพิ่มขึ้นค่ะ การออมเพื่อการเกษียณเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลให้ความสำคัญ โดยรัฐบาลมีนโยบายเรื่องลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และสร้างโอกาสการเข้าถึงการบริการของรัฐในการพัฒนาระบบการออมให้มีประสิทธิภาพ และเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยบรรจุไว้ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี รวมทั้งแผนปฏิรูปประเทศด้านสังคมด้วยค่ะ